สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ขอเริ่มด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น อี เอ็น ซี นะครับ ก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ โอเคนะครับ กระสุนใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูกันสำหรับลูกค้าที่สั่งไว้แล้วนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้ด้ามเสริมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องให้ด้วย ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น Double Bell นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ กระสุนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แก๊สกำลังเข้านะครับ นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ปกติดีนะครับ สักครู่นะครับ ไม่โดนหลังอ่อน โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ